ครับวันนี้เรามาเล่าค่าวสี่บทฮ่ำนางจมของท่านพญาพรหมกันต่อนะครับ อันบทที่สี่นี่โอ้ได้ไปอยู่สามสิบเอ็ดต่อสามสิบสองตอนนั่นนะครับ <laughs> โทษที วันนี้มาจะถึงเออสามสิบเอ็ดตอนวันนี้มาถึงตอนที่สามสิบสองแล้วครับ ก็เหลืออีกประมาณสี่ห้าตอนก็จะหมดแล้วนะครับเห็นไหมเออเกือบเกือบจบแล้วนะครับ ครับเราลองไปก่อนแล้วครับ ครับก่อนที่เราจะไปนะเรามาดูลักษณะของการเขียนค่าวของเปิ้ลนี่ก่อนนะครับอ่าครับอันค่าว ของพญาพรหมเนี่ยมันค่าวสี่บทนี่มันเป็นค่าวอันโบราณนะครับมันมันเป็น เปิ้นเอาฉันทลักษณ์อ่าและหลักการเดินค่าวมาจากค่าวหงหินนะครับตอนที่เปิ้น ได้ไปชำระ อ่า ค่าวหงหินนะตอนที่ไปอยู่อันกับเจ้าหลวงลำปาง <laughs> เมื่ออันจอมซิกนานเป็นนานซิกใหม่ๆนะครับครับ ไอ้หลักการเดินเข้านั่นก็คือ เจ็ดตัวเตียวสามตัวเลี้ยวบ้านหลังบ้านหน้า <laughs> มันก็จะเน้นนะครับเน้น วรรคที่หนึ่งและวรรคที่สามเนี่ยเน้นให้มันเป็นสามกำไปก่อนนะถ้ามัน ถ้ามันอธิบายความบรรทัดประกาศนุโลมมันเป็นสี่กำได้ <laughs> วันนี้สี่กำนักขนาด <laughs> มีสามกำอยู่ที่เดียว <laughs> โอเคนะครับ อ่าอันนี้ก็คือหลักการนี่มันก็คล้ายๆก่อนแปดตลาดในภาคกลางนะครับเห็นไหม เพิ่นบอกว่าบาทมีแปดกำเออถ้าอธิบายความไม่ชัดประกาศอนุโลมมันเป็นเก้ากำได้อ่าโอเคนะมันคล้ายๆกันนะครับหลักการนี่เพิ่นวางมาจากโบราณแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับโอเคนะครับ เข้ามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับอ่าเห็นไหมอ่านปกติแล้วอ่านค่าวอ่าน อ่าโบราณเนี่ยเออค่าวหงหินค่าวสี่บทอะไรเนี่ยมันเพิ่นจะเขียนเป็น บทนะครับบทนะครับบทย่อยๆบทย่อยๆนะครับเห็นไหมหนึ่งบทมันจะมีอยู่สามบาทนะครับเห็นไหม บาทหนึ่งบาทสองบาทสามเห็นไหมมาเกนะครับเห็นไหมมันจะมีเต้าเอี้ยนะค่าวสามบาทนะครับ <laughs> อ่า อัน ยกเว้นเพิ่นเอาบาทหนึ่งกับบาท อ่า สามไปยุบลงกันเนี่ย <laughs> มันก็จะหายไปบาทนะครับเหมือนกับที่เราหันข้างบนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยบาทเห็นไหมที่เราหันไปข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันเนี้ยอันมันหายบาทหนึ่งมันหายไป <laughs> เห็นไหมมันเหลือบาทสองบาทสามเนี่ยแสดงว่า ตอนก่อนๆมาเนี่ยเพิ่นยุบลงบาทกันไปแล้วเออมันก็เลยหายไปบาทนะครับเออโอเคนะครับ อ่า เรามาไล่ดูฉันทลักษณ์เลยนะครับเห็นไหมวันนี้เราจะขึ้น บาทที่สองนี่ก่อนนะครับบาทก้อมเข้าก้อมนะครับไอ้มาอ่ามาอ่าอันฉันทลักษณ์นะครับ เปิ้นจะกำหนดอยู่ใต้วรรคนะครับเห็นไหมใต้วรรค ที่หนึ่งของบาทที่สองอ่าเปิ้นกำหนดไว้เลยนะครับ ว่าเฮ้อมันเป็นเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้น้องเออเป็นเสียงตียาวครับโอเคนะครับอ่าอ่านหายมา วรรคที่สองลงด้วยเสียงอันจัตวาครับหวันหวันนะครับอ่าโอเคนะครับ อันวรรคที่สามมาลงด้วยเสียงสมันก็บันบันนะครับบันอ่าโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่ให้ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองน่า น่าอันนี้โทพิเศษโทเมืองมันเป็นยังไง สำเนียงของไตยวนนะครับเห็นไหมน่า ก็ได้อย่างฮืออย่างนี้นะไงมามันเป็นยังไง มันเป็นสำเนียงของไตยวนนะครับเห็นไหม เก้าเงาก็คือไตยวนเจียงแสนนะครับแล้วมาไตยวนเจียงใหม่นะครับ ไปปูนไตยวนอัน สีคิ้วนะครับไตยวนสระบุรีนะครับไตยวนราชบุรีเห็นไหมสำเนียงเป็นยี่มอดไตยวน โอเคนะครับยกเว้นมันไปอยู่ตรงพ้นนั้นมันเมินเนาะอาจจะบิดเบี้ยวก็เป็นนิดๆนะครับเห็นไหมแต่ก็ ก็คือไตยวนนะครับโอเคนะครับ อ่ะเอาได้เป็นหนึ่งบาทแล้วนะครับอ่าต่อไป เป็นบาทที่สามนะครับบาทที่สามนะครับเห็นไหมอันนี้สองแล้วนี่ก็สามนะครับอ่าใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สาม เปิ้นบอกว่าให้ลงด้วยเสียงอันนะ จัตวาก็ได้สามัญก็ได้ไอ้สังเออเป็นเสียงจัตวาก็ไปไหมอ่าวรรคที่สอง ให้ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองก้า ก้าไม่ใช่กล้านะครับ อ่าไม่ใช่กล้านะครับก้าอ่าเปิ้นบาปก้า ก้านะครับบ่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับ เสียงโทพิเศษตัวนะครับ อันวรรคที่สามลงด้วยเสียงสามัญครับลานะครับลาโอเคนะครับ วรรคที่ สี่ให้ลงด้วยอันเสียงอันอ่าเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้ปะเออปะเป็นเสียงตีสั้นตีตายครับปะ น้องเป็นเสียงตียาวเห็นไหมปะเป็นเสียงตีสั้นตีตายไหมอันเสียงตีนี่เพิ่นฮืออันอนุโลมฮือได้ถึงถึงสั้นถึงยาวนะครับเห็นไหมโอเคนะครับ ต่อไปเป็นบาทที่หนึ่งนะครับอ่าบาทที่หนึ่งมีขีดกับกับไว้ข้างหน้านี่นะครับโอเคนะครับมา อ่าใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่หนึ่งเห็นไหมอ่ามันก็เหมือนเดียวกับใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สามเนี่ยอ่าเปิ้นบอกว่า ให้ลงด้วยเสียงสมันก็ได้จัตวาก็ได้อ่าได้ได้สองแบบนะครับเออเอาแบบใดก็ได้อ่าแล้วแต่ท่านจะแต่งนะหลังไปเสียงจัตวาครับโอเคนะครับ ต่อไปวรรคที่สองให้ลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้เห็นไหมวะวะเออเป็นเสียงตีสั้นตีตายครับอ่าวรรคที่สามให้ลงด้วยเสียง โทพิเศษโทเมืองข้า ข้านะครับ อันวรรค อ่าที่สี่ให้ลงด้วยเสียงอันสามัญครับมา มานะครับมาอ่าโอเคนะครับเห็นไหม อ่าอันก่อนจะลงมาเนี่ยเสียงสามัญเนี่ย ของท่านพญาพรหมเนี่ยกรรมที่มันก่อนที่จะเสียงสามัญเนี่ย อันของท่านพญาพรหมเปิ้นมีอยู่สองเสียงเท่านั้นนะครับ ก็คือเสียงสามัญหรือเสียงจัตวาเท่านั้นทำมา ทำมาใช่ไหมทำมา อันสามัญสามัญนะครับเห็นไหมอ่าเห็นไหมมันก็จะทำเมื่ออัน ใต้สองกำใต้ของอันอันอันอ่าบาทที่ คือคือวรรคที่สี่นะครับของบาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอยู่สองแบบเท่านั้นนะครับก็คือสามัญสามัญหรือจัตวาสามัญเต้านั้นนะครับมาท่านเป็นลูกศิษย์พญาพรหมก็สังเกตพ่องกอยพ่องเด้อเอาละต่อไปมันได้เลยนะครับหนึ่งสองสามนะครับ อันนี้มันเป็นบาทที่สองนั่นนะของบทต่อไปของบทอันนี้แหละมาก็เฮาก็ มันโผล่มาก็เอาให้หน่อยนะครับ <laughs> ใต้วรรคที่หนึ่งของบาทที่สองเอออัน ลงด้วยเสียงตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้นกเออนกเป็นเสียงตีสั้นตีตายโอเคนะครับ อันวรรคที่ อันวรรคที่อันอันสองให้ลงด้วยเสียงจัตวาครับตาตานะครับเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ อันวรรคที่สามให้ลงด้วยเสียงอันอ่า สมันครับลาลานะครับลาโอเคนะครับ อันวรรคที่สี่ให้ลงในเสียงโทพิเศษโทเมืองเล่น โอเคนะครับมาได้เลยมา อ่านฉันทลักษณ์ได้มาหมดแล้วนะครับเห็นไหมอ่าฉันทลักษณ์ข้าว อ่า ข้าวสี่บท อ่าของท่านพญาพรหมมันจะเป็นอย่างอี้ไหมมันก็ มาจากข้าวของหินนะครับอันฉันทลักษณ์ที่อันสีชมพูนี่นะครับ ที่หมายหมายฮื้อเนี่ยมันเป็นอันอันอัน มันเป็นอันสำเนียงอัน ของไตยวนนะครับเออท่านจะไปเอาบดีเอาเสียงอันของไตลือมาปนก็มันปนไม่ได้ก็มันมาปนไม่ได้มัน อ่าเพราะว่าเสียงมันมาเหมือนกันครับอย่างใหญ่มาอย่าง อันเสียงตีน่ะน้องนะครับ น้องอันนี้อันรูปนี้นกนกน้องนะครับเห็นไหม อันนกกับน้องเนี่ยอันอ่า แต่ยวนมันออกกันเสียงโทครับเป็นน่องนะเป็นน่องปัดนะปัดอ่าปัดก็เป็นปัดนะครับเห็นไหมปัดปัดเนี่ยเป็นปัดนะครับปัดมันเสียงตีมาตีตายมา เปิ้นก็ออกเสียงโทนะก็เป็นปัดแล้วก็ปัดน่องนะปัดน่องปัดน่อง อันลูกนกเห็นไหมลูกนกนี่นะ ไอ้นกมันเสียงอันตีนะครับอ่าเปิ้นก็นกนะครับนกนะ ลูกอันเสียงโทใช่ไหมอ่าเปิ้นก็ออกเป็นเสียงเอกนะครับ เป็นลูกนกนะครับลูกนกลูกนก เนี่ยเอาละละละมันมันมาตรงอันนี้แล้วท่านจะไปเอาเอามา ปนกันแล้วมันมันยุ่งไปเนี่ยอย่างหวันนะเสียงจัตวาเนี่ยมั้ย เสียงจัตวานะใจยอนเป็นเสียงหวันนะครับใจหวันนะครับหวันนะเห็นไหม อันหวันนี่อันนั้นใจลือกับใจยองปิ้นปิ้น เหมือนก็ไปใส่ไม่โทรไปตีมันนะเป็นวันนะครับวัน วัน เป็นวันอันหน้าเนี่ยเนี่ยเสียงโทพิเศษโทเมืองเนี่ยหน้า ต่อหน้าไอ้นี่อันนี้ใจยอนนะครับ ต่อหน้าใจยอนเนี่ยอันท่าไทยนะครับต่อหน้านะครับเสียงโทปกติต่อหน้า แต่ถ้าเป็นอันใจลือกับใจยองบนหน้านี่มันออกเสียงเอกนะครับเป็นหน้านะครับเป็นหน้านะครับอันต่อเสียงเอกนี่มันก็เป็นออกเป็นเสียงจัตวาอย่าเป็นเป็นตอนนา ตอนนานะ <laughs> เอาละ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 เนี่ยมัน อันที่หมายหมายไว้เนี่ยมันเป็นอันสีชมพูที่หมายว่ามันเป็นฉันทลักษณ์ของอันไตยวนนะครับเออสำเนียงไตยวนนะครับเออท่านจะไปเอาเสียงอันไตเรื่องมาปนนะครับเอาละท่านหูฉันทลักษณ์ละ แล้วก็ท่านหูก็ว่าเป็นห้องว่าข้าวนั่นนะเออมันมาอย่างใดนะครับเออมันเป็นมาอย่างนี้นะครับ เปิ้นเอาคำใต้ของแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยหน้าปะเออ มาเออเล่นเออเนี่ยเนี่ยที่มันอยู่ใต้แต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยเพื่อเอาไปกองอันใต้วรรคที่สองของบาทต่อไปนะครับเห็นไหมหน้าเอามากองกับก้าเห็นไหมเห็นไหมสระอาสระอาเนี่ยปะเออเอามากองกับวะเห็นไหมเห็นไหมกองกับอีตลอดนะครับเห็นไหม มาเอามากองกับตาเห็นไหมเนี่ยก็กองอันนี้ก็คือสัมผัสสระนั่นครับเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นยังไงไหมมันจะเป็นอีไปกุบาทนะครับมันมีกี่บาทกี่บาทก็ต้องกองอีไปเรื่อยๆนะครับยาวเท่าไหร่ก็คือมันยาวไป <laughs> เอ่อยาวมันเจือกเข้าก็คือมันยาวไปไหมมันเจือกเข้ามัน เหมือนเมินไปไอ้เจือกเข้าเจือกเข้าเจือกเข้านะ <laughs> มันหูมันยาวไปไปพวกก็เลยตัดเจือกออกไปก็เหลือก็ข้าวนะครับ <laughs> เลยเหลือว่าข้าวปัจจุบันนี้ก็เลยฮ้องว่าข้าวนะครับเออข้าว <laughs> เอาละตันหูละระวังบาทเพื่อเอาสระไปกองกันครับ ทีนี้ระหว่างวรรคแล้วครับเออเป็นยังไงกันครับระหว่างวรรคอ่ะแต่ละวรรคแต่ละวรรคนะโอเคครับ เอามาจัดไปกู้ไปกู้ไปนะครับเออกู้ที่หนึ่งนะครับวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยจัดไปกู้ที่หนึ่งนะครับ วรรคที่สองวรรคที่สามเนี่ยเออจัดไปกู้ที่สองนะครับวรรคที่สามและวรรคที่สี่เนี่ยจัดไปกู้ที่สามนะครับเอาโอ้ไปกู้ไปกู้ไปนะครับอ่าเอาละหาว่ากู้ที่หนึ่งนี่ก่อนวรรคระหว่างวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ย อันอันหาว่าอู้อันของข้าวอันหงหินก่อนนะครับหลักการของข้าวหงหินนะเพราะว่าอันลักข้าวหงหินนี่มันถือว่าเป็นอาจารย์ของท่านพญาพรหมนะครับเออ <laughs> พญาพรหมมันเรียนมานะครับเอาละข้าวหงหินมันว่าอีนะครับวรรคหนึ่งวรรคสองเนี่ยเพื่อจะเน้นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปส่วนใหญ่นะครับ <laughs> พวกไม่ได้สนใจเอาสระไปก้องกันนะครับเอออะไรเห็นไหม <laughs> เห็นไหมอ่าอันนี้ อันนี้คือข้าวหงหินนะครับแต่ของท่านพญาพรหม เปิ้นจะพยายามน้อยนะครับพยายามเอาให้มันก้องสระกันเห็นนักขึ้นมาก็เข้าหินน้อยๆสักสามสิบ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างก็ได้เอออย่างเงี้ยอ่ะก้อยๆอันพยายามให้มันมีนักๆกว่าเข้าหินน้อยเออโอเคนะทำมาไล่กว่าแล้วครับอ่า พี่ได้ปัดน้องเออที่ข้องเออไอ้น้องกับข้องเนี่ยอันสระอ่องสระอ่องนะครับเห็นไหมอันนี้สัมผัสสระนะครับเห็นไหมอ่าอันนี้สัมผัสสระนะครับ เอาละต่อไปนะครับ บ่ได้ ทำสั่ง เป็นกำเออไอ้สังกับกำนี่มันเป็นการสัมผัสแบบเลื่อนๆนะครับ <laughs> มันไม่พัดเหมือนกัน ไม่พัดเหมือนกันแล้วก็อันอันกำนี่มันสะกดด้วยตัวมามา <laughs> อันสั่งนี่มันสะกดด้วยตัวโง่ไอ้สั่งกับกำเนี่ยมันเปิ้นอันโบราณแล้วเปิ้นถือว่าเป็นการสัมผัสกันนะครับ <laughs> สัมผัสแบบเลื่อนๆสัมผัสแบบเทียมเทียมสัมผัสแบบเพี้ยนเพี้ยนมาเดียวนี้ก็ว่าไผ่ใครว่าอย่างไรก็ว่าไปนะครับแต่โบราณเปิ้นใจแจกันนะครับ <laughs> อันเดียวนี้มันเข้ามานับถือกันแล้วเด้อ <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปนะครับกำแต่ปังหลัง ปุ๊บเปอ่าปุ๊บเปปุ๊บเป <laughs> อันเห็นไหมหลังกับปุ๊บเปมันคนละเรื่องเลย <laughs> เห็นไหมอันนี้มันเป็นอัน อ่า อัน อ่า เป็นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่องเห็นไหม กำปังหลังปุ๊บเปเห็นไหมอันก่อนนี้ก็ก่อนที่ก่อนมานะปุ๊บเปสันนิวาส <laughs> ปุ๊บเปปุ๊บเปภาวะใช่ไหมโอเคนะที่ก่อนมาเนี่ยมันมันเป็นกำมูที่มันต่อเนื่องกันครับหลังปุ๊บเปนะ <laughs> โอเคนะครับ อันต่อไปแล้วครับ ได้เอาลูกนกเออภาคแม่ไม่ใช่พลากนะครับภาคแม่ภาคแม่เออภาคแม่อ่า ไม่ต้องไปลั่นลิ้นนะครับภาคแม่ภาคแม่อ่าภาคแม่ เห็นไหมนกภาคแม่เห็นไหมมันคนละ คนละสระเลยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นสัมผัสในเรื่องนะครับอันนี้สัมผัสในเรื่องนะครับอันนี้สัมผัสแบบเทียมเทียมนะครับเห็นไหมอันนี้สัมผัสแบบสระนะครับเห็นไหมอ่าโอเคนะครับต้านหันนะครับ <laughs> วิธีเขียนค่าวของท่านพญาพรหมครับ <laughs> เอาต่อไป วรรคที่สองหรือวรรคที่สามนะครับ อันวรรคที่ก่อนเราจะไปวรรคที่สามเอาวรรคที่สองวรรคที่สามนะเราอู้ถึงหลักการเดินเข้าก่อนนะครับ หลักการเดินเข้านี่เปิ้นบอกว่าเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบาลังบ้านได้เจ็ดตัวเตียวก็คือวรรคหนึ่งวรรคสองนี่จะต้องทำของแต่ละบาทเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นเจ็ดตัวเตียวไว้ก่อนนะครับ <laughs> เจ็ดตัวเตียวอันวรรคสามเนี่ยแต่ละอันแต่ละบาทของแต่ละบาทเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็นสามตัวเหลียวนะก็สามตัวเหลียวใช่ไหมอันนี้อันนี้เฮามาอู้ถึงอันวรรคสองวรรคสามของบาทก้อมเข้าก้อมนี่ก่อนเห็นไหม อันนี้มันมันเป็นสี่ตัว <laughs> มันเน้นเป็นสี่แล้วสี่ตัวเหลว <laughs> สามตัวเหลวนะครับ เปิ้นเน้นใต้วรรคที่สามเนี่ยเน้นให้เหลวมาหาใต้วรรคที่สองเนี่ยอ่าแบบสระนะครับ <laughs> เน้นให้มันเหลวมาแบบสระนะครับ <laughs> อ่าเห็นไหมอ่าบันเออเหลียวมาหาหวันเห็นไหมสระอันสระอันเห็นไหมอ่ายกเว้นนะครับ <laughs> มันไม่ได้เน้นอ่าไม่ได้บังคับนะครับ <laughs> เน้นให้มัน เหลียวไปหาไม่ได้นะครับไม่ได้บังคับนะครับ เพราะเหตุว่ามันถ้าสมมติว่าบันเนี่ยมันเป็นเสียงอื้อๆเนี่ยเป็นบันเออเป็นบันเป็นบันเออไอ้บันบันบันเนี่ยมันอยู่แต่อันใต้วรรคที่สามเนี่ยมันได้ละ <laughs> เพราะว่าใต้วรรคที่สามของบันก้อมเข้าก้อมเนี่ยบนกำหนดแล้วเป็นเสียงสามัญแล้วก็ <laughs> จะต้องเอาบันบันบันไปไว้ทางหน้าบน แล้วก็ลงด้วยเสียงสามัญเนี่ยก็แล้วก็แต่งเป็นหัวหือโยงเลยนะครับที่ผ่านมาก็อธิบายไปหลายเตือน <laughs> หัวหือโยงท่านก็ไปพื้นพื้นดูนะครับ <laughs> อันต่อไป วรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่สามอ่าและวรรคที่สองวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งอ่าอันนี้เปิ้นอนุโลมฮื้อเหลียวสามตัวเหลียวนะ <laughs> วรรคที่ท้ายวรรคที่สามอนุโลมฮื้อเหลียวไปแบบสระก็ได้ <laughs> อันเหลียวไปแบบเนื้อเรื่องก็ได้ไหมลาเออเหลียวมาหาก้าเอออันนี้เหลียวแบบสระได้ไหมอ่าสระอาสระอานะไงมาอ่าเห็นไหมอันนี้ข้าเหลียวมาหาวะ <laughs> เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้นะเห็นยังครับอ่า <laughs> เห็นยังอ่าอันนี้อันนี้เหลียวแบบเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่ามันจะเอาอันอะงะงะงะอ่านั่นนะมาไว้จัดอันท้ายวรรคที่สามนี่ไม่ได้เพราะว่าท้ายวรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยพอกำหนดเราไปเสียงโทพิเศษโทเมืองไอ้ว่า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 อย่างมูนี้นะมันนั่นนะอย่างมูเนี้ย มันเป็นเสียงตีที่สั้นที่ตายครับมันมันมาอยู่ทัดเพไปได้มาโอเคนะครับ <laughs> เอาละเอาละท่านโหแล้วครับเห็นไหม หูแล้วนะครับอ่าวรรคสองวรรคสามแล้วต่อไปเป็นวรรคสามหรือวรรคสี่นะครับ อันวรรคที่สามและวรรคที่สี่เนี่ยเอามาอู้ถึงอันอันวรรคที่สามและวรรคสี่ของบาทที่หนึ่งและบาทที่สามนี่ก่อนอ่าเห็นไหมอ่าเพราะว่าอันเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ยเพิ่นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเออเพิ่นจะเขียนติดติดติดกันนะสมัยหงพิมพ์พ่อเลี้ยงเมืองใจนะ <laughs> เพิ่นจะเขียนติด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 กันนะเพราะว่าเพิ่นถือว่าอันสองตัวหลังเนี่ยสองตัวหลังเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับสามตัวหน้าหรือสี่ตัวหน้าเนี่ยได้ด้วยสระหรือด้วยอักษรสองอย่างนะครับสระและอักษรนะครับเห็นไหมสองอย่างนะเห็นไหม ไอ้ลาน่องเออบ่เกี่ยวกันไหมข้าทำเออก็บ่เกี่ยวกันไหมอ่า ถ้าสมมติว่ามันอันสัมผัสไอ้สระหรืออักษรนี้ได้มันจะทักทำมือข้าวมันมื่นเลอะมื่นเลื่อนไหลนะครับเห็นไหมแต่วันนี้มันไม่ได้สัมผัสกันอย่างกันสักน้อยนะครับ แต่ก็บอกให้หูมได้นะครับว่าเมื่อร้อยปีที่แล้วมันจัดเป็นวรรควรรคเดียวกันนะครับเออเห็นไหมปัจจุบันมันได้แยกเป็นสองวรรคสองวรรคกันมาเหมือน มันก็จะทำมืออันแต่ละบาทแต่ละบาทเนี่ยมันมีสี่วรรคสี่วรรคเหมือนที่เราหันปัจจุบันเนี่ยเออเนี่ยโอเคนะครับ เหตุผลก็คืออันใต้วรรคที่สามเนี่ย อ่า ใต้วรรคที่สามของบาทที่สามเนี่ยไหม มันมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นก็คือเสียงสามัญ <laughs> อันใต้วรรคที่สามของบาทที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหม มันมีฉันทลักษณ์เฉพาะของเปิ้นก็คือเสียงโทพิเศษโทเมืองโอเคนะครับเห็นไหมอ่ามันมันเป็นอย่างนี้มาโอเคนะครับ อ่ามัน <laughs> มันอู้อีกอะเอาบอกจะไปเถียงให้ได้แล้ว <laughs> โอเคนะครับ อ่าต่อไปวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของอัน อ่าของบาทก้อมข้าวก้อมนี่แหละครับเห็นไหมอ่าวรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทก้อมข้าวก้อมเนี่ย อ่าอันนี้ก็ใช้หลักการเดียวกับอันวรรคหนึ่งวรรคสองข้างหน้าเนี่ยก็สรุปแล้วก็คือสัมผัสสระก็ได้ สัมผัสเนื้อเรื่องก็ได้เห็นไหมอันเนี้ยในปัจจุบันชาตินี้เอออันนี้เป็นการสัมผัสแบบเนื้อเรื่อง อันนี้เรา ฮือเกียนจักลาหังนอนบอนสร้างฮะอันนี้ก็สัมผัสเนื้อเรื่องใช่ไหมก็คือสัมผัสเนื้อเรื่องก็ได้สัมผัสสระก็ได้ก็โอเคนะครับ เอาละ อู้ไปหมดแล้วนะครับอ่าทองแกะทองแก่นหมดแล้วนะครับ <laughs> สัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบาทระหว่างวรรคเอออันโอ้จี้จุดอ่อนจุดแข็งรู้หมดเลยนะ อ่านจนทองแก๊สทองแกนนะเอาละก็ มันเต้าอี้กับปนยังบ่ปอด้วยนะครับเห็นไหม อันพญาพรหมน่ะปนยังจะเน้นอยู่แถมสามสี่ยังนะครับตัวข้าวหินมันไปนะครับ เพราะว่าอันเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลวบ้านหลังมันนั่นนี่มันเป็นข้าวจ้อยแล้วครับ เพื่อจะเน้นสามสี่อย่างเพื่อมันจ้อยไปเรื่อยๆๆเวลาอ่านก็อ่านไปเรื่อยๆๆเหมือนมันติดขัดนะอันเนี้ยอันนี้ที่เป็นจะเน้นนะครับ อันแรกก็คือเอกทรงนะครับเน้นเอกทรง อู้อีกท่านมันมีบ่เคยได้ยินเราเอกทรงนะ เอกทรงก็คือเปิ้นหันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้เนี่ยเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้เนี่ยเสียงตีกับเสียงโทพิเศษสองเสียงเนี่ยเห็นไหม เปิ้นจะพยายามหาเอกทรงก็ไม่ใส่นะครับเห็นไหมอ่าพยายามใส่ให้มันได้นักๆเห็นไหม ถึงใส่บ่ได้ก็เป็นอย่างก็เว้นไปพ่องเออจะพยายามพยายามใส่ให้ได้นักๆอ่า แล้วมันจะมื่นลื่นไหลไปเองนะครับเห็นไหมอ่าอันเอกทรงนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับอ่าเห็นไหมไม่เอกเสียงเอกก็อย่างต่ออ่าน้องเนี่ยไม่เอกเสียงเอก ไม่เอกเสียงโทเนาะไม่เอกเสียงโทก็อย่างกับแม่แม่เนี่ยไม่เอกเสียงโทใช่ไหม ว่าไม่เอกเสียงโทใช่ไหมเนี่ยโอเคแล้วครับ อ่าแล้วก็เสียงเอกนะครับอ่าเสียงเอก เสียงเอกอยู่ไหน บาปบาปอ่าบาปในเสียงเอกใช่ไหมแล้วก็เสียงโทอ่าเสียงโทอยู่ไหนจาดใช่ไหมเนี่ยจาดจาดอ่าจาด บาปในเสียงเอกจาดเสียงโทใช่ไหมอ่าโอเคนะครับอันสี่แบบนี้ละเพื่อจะเอาไปส่งอันนำส่งก็คือนำเอานำหน้าอันเสียงเสียงเสียงตีและเสียงโทพิเศษน่ะเออนำหน้าน่ะเอกส่งเอกส่งนะ เอาเอกไปส่งก่อนแล้วมันม่วนนะครับเห็นไหม อันที่สองนั่นนะที่เปิ้นจะเน้นนะครับเออก็เน้นอันกำ อ่า อันอันอันกำที่มันเป็นอันอันอักษรตัวเดียวกันสองตัวติดกันนะครับอ่าอย่างเช่นอันปุ๊บเป ปุ๊บเปปอปอฮะปอปอเห็นไหมอ่าเห็นไหมอันนี้ปอปอนะเห็นไหมอันที่ อัน อันที่สามนะครับที่สามที่เปิ้นจะเน้นก็คือเน้นกำที่มันเป็นอันสระสระตัวเดียวกันสองตัวติดกันเนาะอย่างเช่น มาตา มาตาเห็นไหมสระอากู้เห็นไหมโอเคนะครับ อันที่สี่ที่เปิ้นจะเน้นนะครับก็คือเน้นกำสำมวนนะครับเออเห็นไหมอย่างเช่นไปปูนไปแพ้ กำว่าไปแล้วมันม่วนนะเวลามันอยู่ในข้าวแล้วมันม่วนมาหันมานี่ กำว่ามามันซ้ำกันนะแต่มันม่วนนะครับเออนั่นเนี่ยคือกะเปิ้นฮ้องว่าซ้ำม่วนซ้ำม่วนนะครับ อ่าโอเคนะครับเอามาไล่ก่อนแล้วครับเห็นไหมอ่าปี้ได้เอออันได้ได้เสียงโทพิเศษไหมปัดกับเสียงตีมาน้องกับเสียงตีมา ปัดน้องเออตึงปัดตึงน้องตึงได้อะไรมามามาอันเปิ้นก็เอาปี้นะปี้นะปี้นี่นี่นี่เป็นไม้เอกเสียงโทนะครับปี้ ปี้นะครับ ปี้ส่งจึงได้ส่งจึงปัดส่งจึงน้องเป็นเอกทรงนะครับปี้ได้ปัดน้อง <laughs> ว่าเอาเอกทรงใส่ก่อนละมันมันม่วนนะครับ ที่ข้องไอ้ข้องนี่เสียงโทพิเศษมาอันตี้เนี่ยเนี่ยปี้เห็นไหมตี้กับเสียงอันไม่เอกเสียงโทนั่นก็เห็นไหมจึงตี้จึงปี้เห็นไหมเห็นไหม ตี้ข้องอ่ะตี้ทรงข้องเห็นไหมเป็นเอกทรงนะครับเป็นเอกทรงเห็นไหมอ่าโอเคนะครับใจวัน ในปัจจุบันเออปัจจุบันจาตินี้ต่อหน้าจาตินี้เห็นไหม อันนี้เนี่ยนี้เนี่ยมันเสียงตีนะครับนี้มันเสียงตีนะครับอันนี้อ่าโอเคนะครับนี้เสียงตีนะครับ อันจาติเนี่ยมันเป็นอ่าอันเสียงโทด้วยกำเนิดแล้วกันเนี่ยบนเห็นไหม จาติมันเหมือนต้องมีไม้อย่างสักอย่างเห็นไหมมันอันนี้มาเขียนเป็นคำโอ้ไปแล้วก็จาตินี้เสียงโทนะครับจาตินี้เห็นไหม แล้วหน้าก็เสียงโทพิเศษใช่ไหมอันต่อเป็นไม่เอกเสียงเอกนั่นไงไหมต่อทรงหน้าจาติทรงนี้เอกทรงนะ อันบ่ได้อ่าได้มันเสียงโทพิเศษอันบ่เนี่ยเป็นไม่เอกเสียงเอกนั่นไงมันบ่เป็นไม่เอกเสียงเอกนะทรงได้บ่ได้ทำสั่ง เป็นกรรมบาปก้าก้านี่มันเสียงโทพิเศษใช่ไหม อันบาปนี่มันเป็นอัน เสียงเอกด้วยกำเนิดแล้วมันดึงบ่ต้องมันมีไม้ละมันดึงบาปก้า โอเคนะครับเอกทรงนะครับเป็นเอกทรงนะครับ คือเป็นเวลา น้องปะปะนี่มันเสียงตีมาตีสั้นตีตายไหมอันน้องเนี่ยมันเป็นไม่เอกเสียงเอกนะน้องทรงปะ เห็นยังครับ อันต่อไปนะครับ กำแต่ปังหลังเออปุ๊บเปอ่าปุ๊บเปมันเป็นอันปอปอนะปอปอปุ๊บเปอ่าโอเคนะครับ ภาวะ หอยว่าข้าหอยว่าข้าข้าเนี่ยมันอันเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ อันว่านี่เป็นไม่เอกเสียงโทนะครับเห็นไหมว่าทรงข้าเป็นเอกทรงนะครับและลงด้วยธรรมาธรรมานี่มันเป็นอันสามัญสามัญนะครับเห็นไหมอ่าของท่านพญาพรหม อันเพิ่นจะมีอยู่สองแบบตัวอันนะครับสามัญสามัญหรือจัตวาสามัญตัวน้อยนะครับ โอเคนะครับ อ่าต่อไปนะครับ แถมบาทหนึ่งโอเคได้เอาลูกนกเอ่อเอาลูกนกภาคแม่มาตาไอ้แม่ก็มาเนี่ยอ่ามา อันแม่ก็มานี่มันเป็นอันมอมอนะครับมอมอ มอมอ อ่าเป็นอักษรกู้นะครับมาแล้วก็มาตาเอออันมาตานี่ก็เป็นสระอากู้ เห็นไหมอันสองอย่างเนี่ยแม่มาตาเนี่ยได้ถึงสองอย่างนะครับได้จึงอักษรกู้และสระกู้นะครับโอเคนะครับฮือเจียนจากนะไอเจียนจากเนี่ยมา อ่ะมันเป็นอันจอจอนะครับไอเจียนจากนะไอจอจอนะเนี่ยเจียนจากนะอ่าโอเคนะครับ เจียนจากนะครับอ่าแล้วก็จากลานะครับไอจากกับลาเนี่ยมันเป็นสระอากู้นะครับอ่า อันอันอันเนี้ยอ่าอันจากกับลาเนี่ยเห็นไหมจากกับลานี่มันเป็นสระอากู้นะก็ <laughs> ก็คือจากนี่มันเป็นสะกดมันมีตัวสะกดโดยจาก อันลานี่มันมันมีตัวสะกดนะเนี่ยมันมันสระอาทั้งกู้นั่นละเห็นไหมเห็นไหมก็จากลานะโอเคนะเป็นสระอากู้นะครับ หังนอนบอนเล่นอ่าหังนอนบอน ไอ้นอนก็บอนเนี่ยไอ้นอนนี่มันสระออนสระออนนะเห็นไหมอันสระกู้นะครับสระออนสระออนนะครับนอนบอนนะนอนบอนนอนบอนเห็นไหมโอเคนะครับ อันนี้อันนี้สระกู้นะครับเห็นไหมนอนก็บอนแล้วก็เล่นเสียงโทพิเศษอันบอนนี่เป็นเป็น ไม่เอกเสียงเอกนะครับอ่าบอนทรงเล่นไอ้นอนบอนนี่เป็นอันสระกู้นะครับเห็นไหมโอเคนะครับอ่าท่านหันเนี่ยครับวิธีเขียนค่าวของท่านพญาพรหมนะครับมันเป็นอีนะครับครับเรามาเล่ากันต่อเลยนะครับค่าวพญาพรหมครับก่อนจะไปขอจิบน้ำก่อนนะครับ <laughs> ครับจมไปเมินนะแกก็เมื่อยล้าไปเลยก็เล่าขี้เก่าไปป่องอันอ่า จมไปป่องสำอันว่าไปเลยก็ไปพังไปตามอารมณ์นะครับ <laughs> เออ ปีได้ ปัดน้อง <laughs> ก็ ก็ยมมันหนีไปก็ได้ปัดกันนะมันปัดที่ข้องใจหวัน <laughs> ในปัจจุบัน จัดนี้ต่อหน้าเออ มันไปเสียแล้วเนี่ยเลยนะโม บ่ได้ทำสั่งเออปีบ่ได้ยังอย่างเลย <laughs> เป็นกรรมบาปก้า <laughs> มันไม่ได้เป็นกรรมเขาว่าจะได้ฮือเป็นเวลา อ่าน้องปะอ่าเวลากับไอ้เวน <laughs> เป็นเวนเป็นเวเป็นเกณฑ์เป็นกรรม <laughs> เวลา กรรมแต่ปังหลังเออก็ถึงเมื่อก่อนนะครับ ปุปเป ภาวะเอออัน อันอันไอ้ไอ้ครั้งก่อนมานั่นแหละไอ้เนี่ยปุปเปนะ <laughs> ปุปเปกับครั้งก่อนนั่นแหละ อ่าตอนก่อนนั่นแหละเห็นไหม หอยว่าข้า ทำมาเอออันอันไอ้ไอ้ครั้งก่อนไอ้กรรมก่อนนี่เปิ้น <laughs> ที่ข้ากระทำมาเหียก้าเออ ได้เอาลูกนก <laughs> เมื่อน้อยๆเนาะได้เอาลูกนกภาคแม่มาตาเออเอามาลูกนกมาเล่นไว้แล้วภาคแม่เปิ้นน่ะ ฮือเกียนจักลา หังนอนบอนเล่นเออมันถ้าจะเป็นก้าเฮาตั้งสมัยก่อนก็ <laughs> เอาลูกนกมาเล่นเออกำสยอง ครอบคืนไขว้เส้น <laughs> กำให้มาตัน <laughs> ถึงจึงใจจัดนี้เออมาถึงอัน <laughs> เอามากำมาตันนี่ละ ที่บ่มี เพียบอันดังจี้เออถ้าบ่มีอย่างอัน อันหอยกำอื่นอัน ปามัว <laughs> ถ้าจะเป็นกำอื่นกับ ปังตอบตา ไขว้เติ้งถึงตัว ลือได้ขายงัว <laughs> ปัดแม่ ย้ำน้อย แต่ก่อนก็ขายงัวเออลูกมันยังน้อยอยู่ปัดแม่มัน <laughs> ลูกงัวใจหมอง ห้องหน อ่อนอ้อย อยากนมปอ ห้ำห้อง <laughs> ลูกป่นยังน้อยเลยเอาแม่มันไปขายแล้วเออเนี่ยเลยเนี่ย เว้นปังหลัง ฮือข้ากับน้องเออปัดจากห้องเมาส่วนเออมันได้เป็นเวรเป็นกรรมแต่โอ้ยมาที่ข้ากระทำไว้หันปังปังก่อนครับก็จมไปนึกไปนะครับเออว่าเออเฮาเนี่ยแลกันบ้องอัน เออเนี่ยดีบ่ดีไว้เมื่อก่อนบ้องอย่างเนี้ยนึกได้โอ้ใช่เป็นกรรม <laughs> โอเคนะครับเอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ